ครับ ก็อยู่กับผมนะครับ แล้วก็อยู่กับ AutoCAD Advance Steel นะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราดูแบบเหล็กรูปพรรณชนิดอื่นมาเยอะแหละ เดี๋ยวเราลองมาดูเหล็กรูปพรรณที่เป็นท่อบ้างนะครับ อาจจะเจอในงาน handrail นะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นงาน handrail นะครับ การบากมุมบากเข้าไส้นะครับ เนี่ยครับ หรือการขี่ม้านะครับ โอเค เราจะบากยังไงไปดูกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมแล้วก็สร้างชิ้นงานเราเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปร่างที่เราต้องการ ทีนี้ผมจะพามาทำการขี่ม้าบากเข้าไส้นะครับ คำสั่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงหมวดฟีเจอร์ แล้วก็อันนี้นะครับ Element คลิก sub คลิก beam ไม่ต้อง Enter นะครับนี่ครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ทำซ้ำ คลิก sub คลิก main นะครับ ก็จะได้แบบนี้ มันคำสั่งมันค่อนข้างไอ้นี่นะครับ มันจะได้ทีละชิ้นแบบนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ คลิก sub แล้วก็คลิก main คลิก sub คลิก main ก็จะได้แบบนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นชิ้นเดียว เดี๋ยวเรามาทำโค้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันมีหลายวิธีนะครับ เราจะเข้าแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะเข้าแบบเป็นโค้งนะครับ ถ้าเราจะเข้าแบบเป็นโค้ง เราต้องใช้ connection valve ตรงนี้มาช่วยนะครับ นะครับ railing joint นะครับ handrail อันนี้ผมติดดาวไว้เหมือนจะอยู่เนี่ยครับ อยู่หมวดนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ติดดาวไว้ คลิก enter คลิก enter นะครับ แล้วก็เลื่อน เลื่อนตรงนี้ครับ ให้เป็นแบบโค้งนะครับ เราจะดัดโค้งเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ได้ตามใจเรานะครับ ผมก็ทำซ้ำกับ อันนี้เราสามารถ copy ได้นะครับ คลิกนี่ มานี่ มานี่ แล้วก็ enter enter แบบนี้ได้ พอเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ถ้าเราเป็นการ Copy Join มา แต่ถ้าเราไม่ Copy Join มาเราก็จะต้องมานั่งไล่แก้ทีละจอยทีละจอยนะครับ ครับสำหรับ งาน handrail งานท่อนะครับ ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ